สวัสดีครับวงดนตรีสายชนมิวสิกครับ อ๋อยี่สิบสี่นี้โดนยกเลิกเหรอครับ โอเคครับไม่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 เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน
ช่วงนี้โควิดทำพิษงานดนตรีหายหมด จะมีวิธีไหนที่จะช่วยผมผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้บ้างครับ
ฮัลโหลครับ ร้านกล้วยทอดเดลิเวอรี่ยินดีต้อนรับครับผม เอ่อไม่ทราบว่าลูกค้าจะรับเป็นอะไรดีครับ เรามีกล้วยทอดมันทอดไข่นกกระทาครับ ข้าวป่าทอดกระถินทอดไม่มีนะครับ กล้วยทอดสิบแปดถุงเหรอครับ
ไปทอนมาส่งครับผม
เอ๊ะสวัสดีนะครับ
อะไร
สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
แชร์ไปครับสิบแชร์สิบกลุ่มสิบแชร์สิบกลุ่มวันนี้นะครับ
วันนี้เรามีอะไรครับผม
รองเท้าครับวันนี้รองเท้ามือสองสภาพดีนางฟ้าใช้งานน้อยนะครับสำหรับคู่แรกวันนี้นะที่เราจะนำเสนอนะเป็นคู่สีน้ำเงินสดใสนะฮะคู่นี้ยี่ห้อแข่งกับราคอส
อะไรฮะ
ราขึ้นแฮ่อันนี้ฮะคู่แข่งกับ Converse
อะไรฮะ
คอนวอย
เออกล้วยทอดยังขายอยู่ไหม
อ๋อ
อ๋อ ขายครับ ขาย
ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนการทำแมสนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ฟังแล้วทำตามไม่ได้หรือว่าพยายามอธิบายหลายรอบแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับทางเรานะครับ มีบริการขายครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบตัวกรองหรือว่า แบบธรรมดาครับที่ใส่อยู่บ้านนะครับ กันฝุ่นกันเชื้อนะครับ เรามีทุกแบบนะครับ ผมสนใจ inbox มาได้นะครับ หรือว่าติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย
สวัสดีนะครับ คนดูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่นดนตรีให้ฟังนะฮะ สำหรับใครที่ชอบบทเพลงใดนะครับ หยิบยกของขึ้นมาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับเงินโดเนทนะครับ ที่ให้กำลังใจกับพวกเรานะฮะ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ในช่วงวิกฤตตรงนี้ให้พวกเรานะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ผม สู้ๆครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกับธนาคารออมสินนะครับ ที่สร้างกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมาให้กับพวกเรานะครับ ได้สร้างสื่อความรู้เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้คนที่เข้ามารับชมนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ